ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆติดถนนใหญ่นะครับของเราเหมาะทำธุรกิจนะครับจะสร้างปั๊มน้ำมันนะครับทำเป็นที่จอดรถ10ล้อนะครับหรือว่าจะสร้างโกดังนะครับเหมาะเลยนะครับ ถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนนะครับถนนทางหลวงเส้น3260นะครับและถนนเส้นนี้นะครับรถเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อรถบรรทุกนะครับเส้นนี้นะครับเพราะว่าของเรานะครับ ออกไปด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นถนนใหญ่เส้น321มาลัยแมนนะครับห่างจากเราประมาณ500เมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับการสัญจรการคมนาคมนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ของเราปรับพื้นที่เคลียร์ลิงออกนะครับสวยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่24ไร่2งานกับอีก64ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ครับที่ดินหน้ากว้างๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่นะครับอันนี้คือถนนเส้นหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนเส้น3260นะครับถนนดีนะครับถนนกว้างเลยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ500เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้น321มาลัยแมนนะครับเนี่ยครับด้านหน้านี้เลยนะครับถ้าเราออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปทางกำแพงแสนทางนครปฐมนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับก็จะไปทางอู่ทองไปทาง กาญจนบุรีนะครับขับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตลาดสดบางลี่นะครับก็อยู่ที่12กิโลนะครับเราต้องกลับไปด้านนี้นะครับเนี่ยครับไปนี่เลยนะครับตลาดสดบางลี่นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆนะครับไปไหว้พระนะครับที่วัดเขาทำเทียมนะครับห่างจากเราก็อยู่ที่ราวๆประมาณ20กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่77กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่78กิโลนะครับนะครับเส้นนี้นะครับรถเยอะรถบรรทุกรถ10ล้อนะครับรถขาจร เยอะเลยนะครับถ้าเราทำธุรกิจนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวไปนี่นะครับ นี่ครับของเราไปนี่เลยนะครับ ครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ230เมตรนะครับไปนู่นเลยนะครับไปตรงที่แมคโครกำลัง ทำงานอยู่นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ230เมตรนะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ เราตรงไปตามแนวกำแพงนี้เลยนะครับเนี่ยครับจนไปถึง ช่วงด้านท้ายนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ240เมตรนะครับไปนี่เลยนะครับ240นะครับของเราคือแปลงนี้นะครับ นะครับสวยนะครับหน้ากว้างนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.5 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับหน้ากว้างนะครับเหมาะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับท่านที่มีงบนะครับงบเยอะๆนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับการเดินทางการคมนาคมนะครับสะดวกสบายนะครับจะไปเส้น321มาลัยแมนนะครับก็สะดวกนะครับ ที่ดินสวยนะครับ ของเราตรงไปนู่นเลยนะครับตามแนวกำแพงนะครับจนไปถึงหลักเขตของเรานะครับแล้วก็มานี่นะครับเนี่ย นะครับปึ๊บมานี่นะนี่ครับ นะครับเคลียร์ลิงออกแล้วครับดูสวยนะครับ นี่ครับหน้ากว้างนะครับใช้ได้นะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้น ไปทางถนนใหญ่นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับนะเนี่ยก็คือทิศเนี้ยนะครับ นะครับที่ดินแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ถ้าเราถมนะครับเราทำธุรกิจนะครับจะดูสวยดูโดดเด่นเลยนะครับ ครับของเราจากด้าน แนวเลาะกำแพงด้านแถบโน้นนะครับนี่ครับของเราจะอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็ไล่มาตามแนวนะครับแนวทิวที่เราเห็นต้นไม้อยู่นะครับนั่นนะครับนะครับจากมุมโน้นนะครับมาถึงตรงเนี้ยนะครับตรงที่ขยักตรงนี้นะครับ ครับอยู่ที่160นะครับนั่นนะครับจากนี้นะครับย้อนกลับขึ้นไปนะครับอยู่ที่160นะครับพอ160นะครับของเราก็จะขยัก ตรงขึ้นไปหน่อยนะครับเนี่ยครับที่เรามองเห็น ทิวโล่งๆอยู่นะครับเนี่ยครับ ครับก็จะตรงขึ้นไปอีกนะครับประมาณ40เมตรนะครับพอ40นะครับ ของเราก็จะมานี่เลยนะครับนะครับ ก็อยู่ที่90นะครับ90มาเนี่ยนะครับเลยเสาไฟไปหน่อยนะครับ นะครับลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับนะครับปรับพื้นที่เคลียร์ที่ดินออกแล้วนะครับโล่งสวยนะครับนะครับถ้าถมนะเนี่ยครับก็ถมไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยก็คือพื้นดินเรานะครับกับถนน เนี่ยครับเห็นไหมเราจะเห็นความต่างชัดเจนอยู่นะครับ หรือว่าท่านใดที่ ไม่ถมนะครับปรับพื้นที่เนี่ยครับใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ นะครับของเราจนไปถึงตรงประมาณแมคโครนะครับนะครับ ตรงแมคโครแล้วเราก็ตัดขึ้นไปนู่นนะครับ ครับจากตรงที่แมคโครทำงานอยู่นะครับผมย้อนกลับหน่อยนะครับจากตรงที่แมคโครทำงานนะครับ แล้วย้อนขึ้นไปหาตรงถนนลูกรังด้านหลังนะครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ170นะครับคือความลึกนะครับนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจต่างๆนะครับฝากที่ดินแปลงเนื้อที่24ไร่2งาน64ตารางวาด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.5 ล้านนะครับที่ดินสวยๆนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่าน